ครับวันนี้พี่เอกจะมาสอน ในท่าสุดท้ายของวันนี้นะครับ พอดี ว่าจะหยุดวันนี้ เห็นว่าท่าเนี้ยเหมาะกับการนำไปทำ combo ได้เยอะมากเลย เรียกว่าท่า Twisted Sonic Bust นะครับไม่จำเป็นจริงแล้วไม่จำ ที่เห็นมาไม่จำเป็นต้องชาร์จเป็นก่อนก็ได้ แต่ถ้าชาร์จเป็นได้จะดีมากนะครับ ชาร์จ จำได้ใช่ไหมครับชาร์จ ประมาณนี้หมุนควงแค่2นิ้ว นะครับ ส่วน Twisted Sonic ต้องคว่ำมือครับ จริงเนี่ยมันจะเป็นชาร์จแบบ ปั๊มดาวคือคว่ำมือ ชาร์จก็คือให้มันหมุนรอบ ครับเอาไว้ที่ 3-4 นะครับหน้านี้คว่ำมือไว้ ดูมือ นะครับ คราวนี้เวลาดีดก็จะ ดีดประมาณนี้ นี่ครับดูหัวปากกาด้านทางนิ้วโป้นี้ไว้นะครับนิ้วโป้ คว่ำ แล้วเหวี่ยงปึ้งให้มันดีดก่อน นะครับดีดเสร็จแล้วก็เอานิ้วชี้นี้ต้องไปยัด อยู่ประมาณนี้ นะครับ พอดีดปุ๊บนี่มันจะอยู่อย่างนี้ ใช่ไหมครับ ชี้ดัด ทำไมปุ๊บอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ฟึบ นะ ฟึบ ฟึบ ฟึบแค่นี้เองนี่นิดเดียว ฟึบ นะครับต่อไป step ต่อไปก็จะเป็นการปล่อยนิ้วนาง มาไว้ ปึ๊บปล่อยนิ้วนาง แล้วให้ คาบนิ้ว ชี้นิ้วกลางไว้แล้วเสร็จแล้วเหวี่ยงอย่างนี้ จับอย่างนี้เหวี่ยงนะครับ นี่เหวี่ยงอย่างนี้เพื่อจับ นี่ปึ๊บ เห็นไหมครับปล่อยนิ้วนางเลยปึ๊บแต่มันต้องคือต่อเนื่องปล่อยนิ้วนางปุ๊บเนี่ยแล้วก็เหวี่ยงอย่างนี้เลย ฟึบเนี่ยเหวี่ยงอย่างนี้ เนี่ยฟึบ คือให้มันจับอยู่ท่านี้ให้ได้ฟึบเห็นไหมครับ ฟึบเอาใหม่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็เหวี่ยงฟึบแต่หนีบไม่ได้เอาใหม่นะครับ ฟึบ เหวี่ยงฟึบ หนีบให้ได้อย่างนี้ ฟึบ นิ้วชี้เห็นไหมครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางเสร็จแล้วปล่อยนิ้วนางปึ๊บเนี่ยหนีบไปอย่างนี้ ปล่อยอย่างนี้แต่อะไรอย่างนี้นี่เหวี่ยงฟึบ แล้วก็คีบให้ได้นะครับ นี่ คือมันต้องทำต่อเนื่องมันถึงจะไม่หล่น นะครับ โอเคคงพอเข้าใจสำหรับการทำ Twisted Sonic นะครับ โอเคนะครับ